สวัสดีครับ พบกับสาระความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรไทยจากเพจหมอทองใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นตอนที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับ เราจะมาคุยกันถึงเรื่องโรค SLE หรือที่เรียกกันว่าโรคพุ่มพวงหรือโรคแพ้ภูมิตัวเองกันนะครับ โรค SLE นะครับ หรือโรคแพ้ภูมิตัวเองเนี่ย ก็คือตอนนี้เนี่ยในทางแพทย์แผนปัจจุบัน เขาก็ยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดก็บ้างก็ว่ามาจากพันธุกรรม บ้างก็ว่ามาจากไวรัสหรือโรคเชื้อแบคทีเรีย หรือจากการแพ้วัคซีน หรือการแพ้สารเคมีบางอย่างนะครับ ซึ่งอาการของโรค SLE เนี่ยก็จะทำให้เกิดอาการเป็นไข้ปวดข้อปวดเมื่อยเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียเบื่ออาหาร มีผื่นขึ้นตามใบหน้าแขนขา ก็จะมีผื่นขึ้นตามตัวนะครับ บางครั้งก็มีผื่นแพ้แสงนะครับ เกิดแผลในปาก แล้วก็มีการอักเสบของอวัยวะภายในทั่วร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเพาะอาหาร ลำไส้ตับนะครับ ก็จะทำให้มีการ อาการพวกถ่ายเหลวปวดท้องคลื่นไส้อาเจียนอะไรพวกนี้ ซึ่งถ้าเรามองในเชิงแพทย์แผนไทยเนี่ยก็คือ การเกิดความร้อนภายในร่างกายสูงนะครับ วิธีแก้ไขก็คือเราจะต้องลดความร้อนตัวนั้นนะครับ เพื่อลดความร้อนได้ร่างกายก็จะลดการอักเสบและก็อาการก็จะดีขึ้น วันนี้ขอนำตำรับยา ของหลวงปู่วัดคีรีวงศ์มานำเสนออีกตำรับหนึ่งนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเป็นโรค SLE เราจะ ใช้ สมุนไพรสองชนิดนะครับ อันแรกก็คือหญ้าดอกขาว หญ้าดอกขาวเนี่ยเราก็จะพบเห็นเป็นวัชพืชนะครับ อยู่ตามสนามหญ้าขึ้นอยู่รอบๆบ้านนะครับ ใครที่มีพื้นที่สนามหญ้าเนี่ยก็จะจะพบเจอบ่อยนะครับ อย่างในรูปเนี่ยนะครับ ก็ตัวหญ้าดอกขาวเนี่ยก็จะเป็นยารสขมฤทธิ์เย็นนะครับ ก็ใช้ช่วยในการรักษาตับบำรุงเลือดนะครับ ช่วยแก้พิษ ทำให้เลือดเย็น สามารถแก้ผื่นคันรักษากากเกลื้อนด่างขาวได้ นะครับ หรือบางคนก็นำไปใช้ในการลดความอยากบุหรี่ก็ใช้หญ้าดอกขาวได้ สมุนไพรอีกชนิดหนึ่งที่นำมาใช้ก็คือลูกใต้ใบ ลูกใต้ใบเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ใช้ในการ ดูแลตับชั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็จะใช้รักษาผู้ป่วยที่เป็นมะเร็งตับนะฮะ ก็จะให้ทานลูกใต้ใบนี่แหละครับ ก็จะมีฤทธิ์ ในการ ดูแลลดไข้ลดอักเสบนะครับ แล้วก็แก้น้ำเหลืองเสีย สำหรับตัวยา ครั้งนี้เนี่ยเราจะใช้หญ้าดอกขาวทั้งห้าคำว่าทั้งห้าในเชิงแพทย์แผนไทยก็คือใช้ทั้งต้นใบดอกรากนะครับ นำทั้งหมดเนี่ยมาหนึ่งกำมือหรือห้าสิบกรัมแล้วก็ใช้ลูกใต้ใบทั้งห้าเหมือนกันนะครับ ก็ใช้ปริมาณเท่ากันห้าสิบกรัมหรือหนึ่งกำมือนี่แหละครับนำทั้งหมดมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับต้มกับน้ำสี่ลิตรให้เดือดเดือดแล้วก็กรองเอาแต่น้ำหลังจากนั้นก็เติมเกลือลงไปเล็กน้อยนะครับ ให้ทานก่อนนอนวันละหนึ่งครั้งครั้งละหกสิบซีซีหรือครึ่งแก้วกาแฟที่เหลือก็ให้อุ่นนะครับทานติดต่อกันทุกวัน เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับพอครบหนึ่งเดือนแล้วก็ให้หยุดหยุดทาน อาทิตย์หนึ่งก็คือเจ็ดวันแล้วค่อยกลับมาทานใหม่ นะครับแล้วก็ควรระวัง สำหรับยาตำรับนี้ก็คือ ห้ามคนที่เป็นโรคหัวใจกับเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบสองปีทานนะครับ พบกับสาระความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรไทยจากเพจหมอทองใหญ่ครั้งต่อไปจะเป็นโรคอะไรนั้นหรือเป็นสมุนไพรอะไรนั้นโปรดติดตามครับ